ชานมอาม่าเจ้าดังจากกวางโจวออกเมนูใหม่เอาใจคอมัทจะเรารู้ปั๊บนี่มาปุ๊บเลยอะจริงๆคืออยากมาลองนมควายด้วยแหละ
และนี่คือร้านอาม่าโส่วจั้ว
อยู่ชั้น G โซน Gourmet Eats สยามพารากอนอีกร้านชานมที่มีเมนูหลากหลายมากๆวันนี้เราก็จัดเมนูใหม่ไปเลย
เป็น
เริ่มจากแก้วนี้ชานมมัทจะโมจิเผือกอาม่าร้อยเจ็ดสิบบาท มันจะเป็นมัทจะเข้มข้นผสมนมควาย รู้สึกว่ามันหอมมันนัวอร่อยกว่าที่คิดเยอะเลยอะเขาจะมีท็อปปิ้งเป็นเผือกบดเนื้อเนียนนุ่มแล้วก็โมจิเนื้อหนึบหนับสดใหม่ ส่วนแก้วนี้ชานมมัทจะไข่มุกคาราเมลทรายแดงก็ร้อยเจ็ดสิบบาท เป็นส่วนผสมของมัทจะและนมควายที่ลงตัวด้วยท็อปปิ้งไข่มุกที่มีกลิ่นหอมคาราเมลทรายแดงหนึบและนุ่มไม่เหมือนใครจริงๆ รวมๆแล้วมันเหมือนขนมหวานที่ดูดได้อะแก อร่อยแล้วชอบมาก ทั้งสองเมนูมีขายแค่ช่วง หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด ตุลานี้เท่านั้นนะ และแก้วสุดท้ายเราขอเติมความสดชื่นหน่อย ด้วยเมนูมะม่วงอโลฮาแก้วนี้ ร้อยห้าสิบห้า บาท จัดเต็มด้วยน้ำและเนื้อมะม่วงปั่น แล้วนี่เขาใช้มะม่วงสดใส่ลงไปในแก้วเลยนะแกแค่เห็นก็รู้แล้วว่าเครื่องแน่นสุดๆให้ท็อปปิ้งแบบไม่กักเลยทั้งมะม่วงหั่นเต๋าเกรปฟรุตและวุ้นมะพร้าวเส้นใหญ่คือมันเคี้ยวสนุกทุกคำเราชอบเลยนะ
และจุดเด่นของร้านอาม่าโส่วจั้วคือความหวานปกติในทุกเมนูของเขาคือหวานน้อย
หวานไม่มาก feel หวาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เองกินบ่อยๆได้เลยทุกคนไปลองนะ ถ้ามีเมนูไหนว้าวแล้วชอบคอมเมนต์มาบอกที